สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนักข่าวอินดี้ สุดช็อก สรพงษ์ ชาตรีป่วยมะเร็งสมอง เผยเหตุปิดข่าวไม่บอกใคร จากกรณีข่าวการป่วยของนักแสดงรุ่นใหญ่ เอกสรพงษ์ ชาตรี ที่ตอนนี้กำลังพักรักษาตัว หลังตรวจพบป่วยเป็นโรคมะเร็งสมอง ซึ่งทำเอาแฟนละครตกอกตกใจไม่น้อยหลังทราบข่าวดังกล่าวล่าสุด เดลินิวส์ออนไลน์ได้ติดต่อไปยังผู้บริหารและเจ้าของค่ายโคลีเซียม อย่างพรพรพิมลมั่นฤทัย ซึ่งเป็นหนึ่งในคนที่ไปเยี่ยมสรพงษ์และมอบความช่วยเหลือเรื่องค่ารักษาพยาบาลเบื้องต้น โดยพรได้เปิดเผยว่า เรื่องเอกพี่ทราบข่าวเขาป่วยมาจากคุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์ว่าพี่เอกเขาป่วยเป็นมะเร็ง แต่พี่ก็ฟังมาจากหม่อมภรรยาท่านมุ้ยว่าเป็นมะเร็งสมอง แต่ก็ไม่กล้าถามเขาว่าเป็นมะเร็งขั้นไหนตอนที่หม่อมท่านบอกก็คือบอกว่าเอกต้องไปฉีดยาเพื่อบำรุง กำลังหาคนในวงการช่วยเหลือ และบอกว่าพี่พรช่วยหน่อยได้ไหม เราก็บอกว่าได้ไม่มีปัญหาเลย เพราะเราโคลีเซียม ร่วมงานภาพยนตร์กับเอกมาสิบเรื่อง เขาเป็นนักแสดงที่ดีมากๆ ทุ่มเทในการทำงาน และเคารพกติกาและเต็มที่มากๆ เราก็ประทับใจเขา เขาเป็นคนมีน้ำใจมากจริงๆพี่ไปเยี่ยมเขาครั้งแรกราวกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คือประมาณ หกเจ็ด เดือนที่แล้ว ไปเยี่ยมเขาที่บ้านที่กรุงเทพ ตอนนั้นเอกก็ดูดีเหมือนเดิมเลย พอเห็นเขาดูดีเราก็โล่งใจไปนิดนึง ซึ่งตอนนั้นพอคุยกันก็กอดคอกันร้องไห้ทั้งสองคนเลย แต่เขาไม่ได้พูดอะไรออกมามาก เพราะตื้นตันกัน เราเองเห็นเขาป่วยก็สงสารเอกจากชีวิตที่รุ่งโรจน์สร้างบุญอะไรต่างๆไว้เยอะมาก ไม่คิดว่าเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นกับเขา แต่เรื่องนี้ที่เขาป่วย เขาไม่ได้บอกใคร และพี่ก็ไม่กล้าถามอะไรมากเรื่องการป่วย แต่ก็คุยกันปกติ เหมือนเราไปเยี่ยมเขา และเขามีกำลังใจมากมาย พรโคลิเซียมเล่าต่อว่า ตอนนั้นไปเยี่ยมครั้งแรกจากนั้นครั้งที่สองราวๆเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คือเราโอนเงินไปทางหม่อมท่าน เพื่อช่วยเหลือค่ายาของเขา เข็มหนึ่งประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท สอบถามไปทางภรรยาของเอก เขาก็บอกว่าอาการดีขึ้น เราก็สบายใจ แต่ไม่รู้ว่าหมอนัดเขาเมื่อไหร่ยังไง ทราบแต่ว่าก็รักษาปกติต่อเนื่องเอาจริงๆ เอกเขาก็มีความกังวลใจ ไม่คิดว่าตัวเองจะเป็นแบบนี้ เราก็ได้แต่ปลอบใจเขา บอกว่าเอกอย่าคิดมากนะ เดี๋ยวมันก็ดีขึ้น เพราะมีหลายคนมอบกำลังใจให้ และหม่อมท่าน รวมถึงท่านมุ้ยก็สนิทสนมกับเอก ท่านดูแลเอกอย่างดี ส่วนงานในวงการของเอกคือเขาไม่ได้รับงานมานานมากพอสมควร เอกคงอยากรักษาตัวเองให้หายดีก่อนมากกว่า และเรื่องที่เขาไม่บอกใครว่าป่วย เพราะเขาไม่อยากรบกวนใคร และไม่อยากให้ใครเดือดร้อน ไม่อยากให้ใครทุกข์ใจแทน เขาคิดแบบนั้น เพราะเอกคิดว่าถ้าทุกคนรู้จะทุกข์ใจไปกับเขา เขาเป็นคนดีมากจริงๆ พี่เองก็ขอให้เขาหายไวๆ อะไรที่มันผ่านมาแล้วก็ต้องผ่านไปอยู่ดี พี่บอกเขาตลอด และก็สวดมนต์และอวยพรขอให้เขาหายวันหายคืน ทางทีมงานนักข่าวอินดี้ ขอให้คุณเอกสรพงษ์ชาตรี กลับมาแข็งแรงและหายป่วยจากโรคนี้ไวๆนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ที่นี่ ดอท คอม Daily News อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และถ้าหากใครมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ